ท่านประธานมีปณิธานอยู่ว่าอยากให้คนไทยทุกๆคนนะมีสุขภาพดีและมีรายได้ทั่วถึงกันนะครับนี่คือปณิธานของท่านประธานเจริญสุขกิตินะแล้วก็บริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กบริหารงานโดยนะกรรมการผู้จัดการคือท่าน MD พิสารกิติธิซึ่งเป็นบุตรชายของท่านประธานเจริญสุขกิติธินะครับเติบโตมากๆนะแล้วก็มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองนะมีศูนย์สาขาที่จังหวัดสุโขทัยนะบนเนื้อที่ 12 ไร่นะยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยทีเดียวนะครับนะของมันนี่คือโรงงานของพอลิน่าเน็ตเวิร์กครับนะเป็นโรงงานผลิตแห่งใหม่ของเราเป็นโรงงานที่3นะชื่อพอลิน่าอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะนี่แหละคือรากฐานของความมั่นคงของบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กซึ่งครบวงจรมีโรงงานผลิตเองนะสินค้ามีคุณภาพบริษัทมีความมั่นคงแผนการตลาดที่ยอดเยี่ยมเนาะใครๆก็สามารถทำได้นะครับนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ก่อนที่จะเข้าในเรื่องราวของแผนการตลาดอยากให้พี่น้องทุกท่านเนาะมาดูระบบการตลาดแบบทั่วๆไปก่อนที่เราเคยใช้ชีวิตประจำวันอยู่นี่แหละครับนะที่เราคุ้นเคยกันอยู่ทุกวันนี้เรามาดูกันก่อนเนาะว่าสินค้าทุกตัวมันจะต้องมีโรงงานผลิต ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะผงซักฟอกยาสีฟันนะทุกอย่างเลยจะต้องมีโรงงานผลิตนะทีนี้ค่าการตลาดเนี่ย 40% บวกกำไรเนี่ย โรงงานผลิตเขาเก็บไว้อยู่แล้วแล้วเสร็จปั๊บเขาก็ส่งมานะ โฆษณาเพื่อให้ ผู้บริโภครู้ว่าสินค้านี่ดีอย่างไรนะการโฆษณาเขาก็จะต้องให้กลุ่มคนที่มีชื่อเสียงดารานักร้องนักแสดงมาโฆษณาเพื่อเป็นเครดิตว่าสินค้านี้ work ดีนะแล้วก็มีค่าขนส่งนะแล้วก็มีอะไรล่ะเขาเรียกว่าค่าขนส่งค่าส่งนะแล้วก็ค่าปลีกนะอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าพ่อค้าคนกลางกลุ่มนี้เนี่ยเขาเรียกว่าค่าการตลาดเนี่ยพ่อค้าคนกลางเขาเรียกว่าค่าการตลาดตรงนี้ 60% ทีนี้เนี่ย60บวก40ไปถึงปลายทางเนี่ยคือเราไปซื้อเนี่ยนะไป ช้อปปิ้งนะร้านสะดวกซื้อต่างๆตามห้างเนี่ยนะเราต้องไปช็อปเนี่ย 100% ถูกไหมครับเพราะว่าตรงนี้เขารวมมาแล้วนะมาคิดกับพวกเรานี่แหละนะที่เห็นโลโก้ที่เราเห็นประจำอยู่แล้วอ่ะทีนี้มาถึงในเรื่องของระบบการตลาดแบบทั่วไปแล้วแล้วมาดูเรื่องระบบเครือข่ายของ พอลิน่าเน็ตเวิร์ก แน่นอนครับ พอลิน่าเน็ตเวิร์ก ก็ต้องมีค่า การผลิตเนาะก็คือ 40% เนี่ยนะก็คือตรงนี้บวกกำไรเรียบร้อยไปเรียบร้อยแล้วทีนี้ในเรื่องของค่าการตลาดตรงนี้ตัดระบบพ่อค้าคนกลางออกไปเลยผมขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บนึงนะครับนะขอแหบ แป๊บนึงนะครับ ตัดเสียงตัดภาพไปเนาะคอแหบนะ <laughs> นะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของเมื่อสักครู่นี้ไปถึงไหนแล้วนะครับก็คือระบบการตลาดด้วยระบบเครือข่าย พอลิน่าเน็ตเวิร์กเนาะก็ตัดกลุ่มพ่อค้าคนกลางออกไประบบเดิมๆนะเอาค่าการตลาด 60% มาให้กับสมาชิกนะครับเนาะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า 60% เนี่ยที่เราจะได้เนี่ยนะก็คือ ทำอย่างไรบ้างนะมาดูกันต่อนะครับนะค่าการตลาด 60% ตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวนี้ครับ อ่ะทีนี้ค่าการตลาด 60% ตรงนี้นะครับจะได้มาอย่างไรนะแน่นอนครับก็คือหลักการตลาดง่ายๆระบบเครือข่ายใช้ดีบอกต่อใช้ดีบอกต่อบอกต่อใครบอกต่อญาติบอกต่อเพื่อนบอกต่อพี่บอกต่อน้องบอกต่อคนที่เรารักคนที่เรารู้จักนะให้รู้จักโสมแดงให้รู้จักพอลิน่าเคดีให้รู้จักโสมเกาหลีตังกุยพัดตังกุยจับนะครับนะทีนี้เนี่ยนะแน่นอนครับนะถ้าเกิดว่าเรา อะไรล่ะเป็นคำพูดที่เข้าใจง่ายๆคือเราเปลี่ยนที่ซื้อนะใช้ดีบอกต่อนะจากรายจ่ายเป็นรายรับแบบนี้ท่านว่า work ไหมเนาะแล้วโดยเฉพาะเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันด้วยแน่นอนครับ work แน่นอนเนาะครับเพราะว่าปกติเราก็ไปช้อปปิ้งไปใช้จ่ายโดยที่ผลประโยชน์ตอบแทนเนี่ยนะแทบไม่ได้อะไรเลยนะครับแต่เรามาช้อปปิ้งกับพอลิน่านะเราก็มีรายได้กลับคืนมาสู่ครอบครัวและก็ญาติพี่น้องของเราครับทีนี้มาดูเนาะว่า 60% เนี่ยนะได้มาอย่างไร แผนเศรษฐีเลยละนะครับทีนี้มาดูต่อเนาะแผนตลาดของบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กครับเป็นแผนแบบ Binary นะ Dynamic Multi Generation System นะมีแผน2ส่วนครับมีรายวันและรายเดือนนะวันนี้ผมจะคุยในเรื่องของรายวันก่อนเนาะว่า รายได้มาอย่างไรครับเนาะในส่วนของแผนตลาดเอามาดูต่อเลยนะครับ <coughs> รายได้มีด้วยกันทั้งหมด8ช่องทางนะช่องทางแรกคือทั่วไปกำไรจากการขายสินค้านะและรายได้ทางที่2นะโบนัสบริหารเครือข่ายนะครับนะรายได้วันละ500ถึง 24,000 ต่อ1วันได้มาอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยถึง8ช่องทางทีนี้ในส่วนของรายได้ทั้งหมดนะท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในภายหลังนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะคุยช่องทางที่2ให้ท่านฟังก่อนนะครับว่ารายได้500ถึง 24,000 ต่อวันนะได้อย่างไรนะตามมาเลยนะครับทีนี้คุณสมบัติผู้สมัครนะต้องอายุ15ปีนะครับขึ้นไปนะหรือว่าเป็นต้นไปนี่นะครับสำเนาบัตรประชาชนนะสมุดบัญชีธนาคารนะครับอีเมลเบอร์โทรถ้าไม่มี Gmail ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะแล้วก็มีข้อมูลแค่บัตรประชาชนก็สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาธนาคารก็ใช้ได้แล้วสำเนาทะเบียนบ้านไม่ต้องนะครับ <laughs> นะทีนี้ สมัครนะสมาชิกอันดับแรกเนี่ยค่าสมัครนี่107 บาทนะ107 บาทนะแล้วหลังจากนั้นเราซื้อสินค้าสะสมนะครับนะให้ครบ 1,500 คะแนนนะหรือว่า PV นะก็เป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์เลยทีนี้คุณจะมีรายได้นะค่าการตลาดเนี่ย8ช่องทางได้เลยนะคุณอยากทำกี่ช่องทางนะ8ช่องทางก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าคุณเป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์ทีนี้มาดูต่อนะครับ นี้ผมสมมุติแล้วกันนะว่า เป็นสินค้าเนี่ยมันมีหลายกลุ่มเนาะผมเอาตัวอย่างของพอลิน่า KD 2 ขวดละกันเพื่อคำนวณตัวเลขง่ายๆนะครับทีนี้ KD 2 ขวดนะราคาสินค้าเนี่ยนะครับนะก็คือรวมค่าสมัคร 2,033 บาทได้ 2 ขวดนะทีนี้ค่าสมัคร107นะแล้วก็ค่าสินค้า 1,926 บาทนะนี่คือรวมและสมัครครั้งเดียวนะลุยยาวเลยนะครับเนาะทีนี้มาดูต่อนะว่าผลประโยชน์ตอบแทนนะรายได้ทางที่2เป็นยังไงบ้างลองดูตามนะครับ รายได้500ถึง 6,000 บาทต่อวันมาอย่างไรบ้างผมจะค่อยๆอธิบายนะ 1,500 PV หรือว่า1แต้มเนี่ยก็คือเมื่อสักครู่นี้จำได้ไหมครับว่าเราสมัครซื้อสินค้าพอลิน่า KD 2 ขวดนะ 2,033 บาทนะครับนี่แหละคือรหัสสมบูรณ์คุณจะมีคะแนนแบบนี้นะ1คะแนนนะหรือว่า 1,500 PV นะครับทีนี้เมื่อรหัสสมบูรณ์แล้วปั๊บคุณก็ไปแนะนำเพื่อนญาติพี่น้องอาจจะใช้โสมแดงนะอาจจะใช้พอลิน่า KD ดูแลสุขภาพก็แล้วแต่นะอันนี้ยกสมมุติตัวเลขขึ้นมาเนาะแล้วก็เห็นเป็นรูปธรรม สมมุติว่าเราไปชวนนาย A กับนาย B มาแบบนี้นะตามแผนการตลาดของบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กด้วยระบบการตลาดแบบ binary นะถ้าคะแนนมาฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแบบนี้ถือว่าครบเงื่อนไขนะค่าการตลาดคุณจะได้คู่หนึ่ง500 บาทแบบนี้เลยนะครับนะนี่เนี่ย500 บาทคุณจะได้นะก็คือรวมแล้วนะครับก็คือทั้งวันหยุดนักขัตฤกษ์รวมแล้วนับไปเลยนะประมาณ10 วันทำการนะถ้ามาทุกวันก็จะได้ทุกวันตอนนี้คุณได้1คู่แล้ว500 บาทนะต่อมา A กับ B เนี่ยเขาก็มีเพื่อนญาติถูกไหมครับนะอาจจะเรื่องของการดูแลสุขภาพหรืออยากมีรายได้เสริมหรือต้องการซื้อโสมแดงไปใช้สมมุติว่าใน A อาจจะไปแนะนำนะ ให้กับญาติกับเพื่อนเนี่ย 6,000 คะแนนเลยนะหรือว่า4รหัสอาจจะไปแนะนำอีกฝั่งหนึ่ง 6,000 คะแนนเลยอันนี้เป็นตัวเลขสมมุติขึ้นมานะอาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้แต่สมมุติขึ้นมาเพื่อให้เราเข้าใจตัวเลขง่ายๆถ้ามา 6,000 คะแนนซ้าย 6,000 คะแนนขวาเท่ากับว่าใน A เนี่ยมีทั้งซ้ายทั้งขวาเท่ากับข้างละ4แต้มถ้ามาประกบจับเป็นคู่กันก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยนะ4คู่ใน A ก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยนะก็คือ4คู่เนี่ยคู่ละ500ก็เท่ากับ 2,000 เลย แบบนี้นะครับทีนี้มาในส่วนของใน A เนาะทำได้ใน B ก็ทำได้ถูกไหมครับนะเราเองก็ไปช่วย B B ก็มีญาติมีเพื่อนมีพี่น้องเหมือนกันนะผมสมมุติว่าใน A กับใน B นะทำเหมือนกันเลยนะทีนี้ในส่วนของ A เนี่ยนะครับ เมื่อเขาขยายธุรกิจนะเราไปช่วยเขาเราขยายธุรกิจเนี่ยเราไปช่วยเขาใน A เนี่ยได้ไปแล้วนะ4คู่ครับข้างซ้าย4คะแนนข้างขวา4คะแนนนับรวมกันแล้วเป็น8คะแนนไปรวมที่คุณอยู่ฝั่ง A นะตัวเราเองยังไม่มีรายได้ทีนี้ฝั่ง B เนี่ยมานะเราถ้าลองดูให้ดีนะเมื่อฝั่ง B เนี่ยทำเหมือน A เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับนะแนะนำ2คนเท่ากันนะฝั่งละ 6,000 คะแนนนะ PV เนี่ยเท่ากันถ้าคิดเป็นแต้มก็ข้างละ4แต้มใน B ก็จะได้เหมือนกับใน A เลยก็คือ4คู่4คู่ก็ 2,000 คะแนนฝั่ง B ก็เท่ากับฝั่ง A คิดง่ายๆเนาะจะได้ตัวเลขไม่ต้องสับสนฝั่ง B ก็มา8คะแนนดูวงดูตรงตัวเลขที่ขึ้นมาตามที่ผมคลิก PowerPoint นะครับนะทีนี้เมื่อคะแนนฝั่ง A มารออยู่แล้วนะฝั่ง B มาปั๊บแน่นอนครับนะคอมพิวเตอร์ก็คำนวณคอมมิชชั่นให้คุณเลยก็คือคุณจะมี8คะแนนซ้าย8คะแนนขวานะคุณก็จะมีรายได้เนี่ยนะครับลองดูนะคำนวณปั๊บคุณก็จะมีรายได้ทั้งหมดเนี่ย8คู่8 5 40คุณก็จะรับโบนัสนะบริหารเครือข่าย 4,000 บาทเลยเดียวนะครับทีนี้มาดูต่อ ทีม A กับทีม B แน่นอนครับเขาก็มีญาติมีเพื่อนมีพี่มีน้องถูกไหมครับถ้าสินค้าไม่ดีเนี่ยนะการตลาดยังไงก็ไปต่อไม่ได้ถูกไหมครับทีนี้สินค้าดีใช้ดีบอกต่อโสมแดงฉีดก็ติดดอกออกผลดีนะลดต้นทุนนะแล้วก็สินค้าด้านสุขภาพอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเนาะเพราะว่า60 ปีและตำนานโสมเกาหลีตรงครับทีนี้สินค้าก็ ทีมงานเราก็ขยายธุรกิจแนะนำกันอย่างต่อเนื่องครับทีนี้สมมุติว่านะทีม A กับทีม B เนี่ยขยายธุรกิจเท่ากันนะวันนี้ก็มาอีก8คะแนน8แต้มทั้งซ้ายทั้งขวาเท่ากับว่าคุณก็จะมีรายได้เนี่ยแบบนี้ 4,000 นะหรือว่า8คู่เนี่ยนะต่อวันแบบนี้ทีนี้ถ้าเกิดมาทุกวันมาทุกวันนะก็เอา 4,000 คูณ 30 วันนะ30 วันเนี่ยเดือนหนึ่งก็คือ 120,000นะ 120,000 บาทต่อเดือนอันนี้คือที่มาของรายได้ของบริษัทพานิน่าเน็ตเวิร์กตามแผนการขายและการตลาดนะทีนี้เนี่ยอย่างนี้เนี่ยนะก็คือเขาเรียกว่าทำธุรกิจแบบสองสายแต่บริษัทของเราแผนตลาดของพอลิน่าเน็ตเวิร์กเขาเรียกว่า ternary คุณต้องทำ3สายนะหรือคุณต้องมี3สายเอามาดูต่อนะครับ ตอนนี้คุณช่วยสายงานทีม A ทีม B นะเติบโตและนะทีม A ทีม B นะธุรกิจเริ่ม auto นะผู้นำเยอะแยะมากมายแล้วนะทีนี้คุณไปขยายทีม C โดยใช้ความรู้แบบเดิมๆเคยช่วย A กับช่วย B อย่างไรก็เอาความรู้แบบเดิมๆไปช่วยใน C ขายสปอนเซอร์ขายสปอนเซอร์ผู้สินค้า House Meeting อยู่อย่างเงี้ยนะทีนี้มาดูต่อครับนะคุณก็ช่วยใน C ใน C ก็อยากสำเร็จเขาก็เติบโตเขาก็ทำงานกับคุณถูกไหมทีนี้ใน C เนี่ยนะมียอดธุรกิจเหมือนกับใน A กับใน B เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยคุณมีธุรกิจเติบโต เหมือนกัน3สายนะมีสายละ8คะแนนทั้ง3สายวิธีคำนวณก็คือ8 3 24นะหารด้วย2คือจับคู่เนี่ยได้12คู่12คู่คูณ500ก็เท่ากับ 6,000 นะ 6,000 ต่อวันถ้าคูณมาทุกวันคูณ30วันเนี่ยเท่ากับเดือน 180,000 บาทต่อเดือนนี่คือที่มาของรายได้นะ1ธุรกิจวันละ 6,000 เห็นไหมครับผมเอาเมาส์ไปชี้ให้ดูเนาะเนี่ยตรงนี้ครับ นะ500 ถึง 6,000 บาทต่อ1วันครับทีนี้ในแผนการตลาดของบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กครับที่ให้เห็นว่ารายได้ทางที่2 500 ถึง 24,000 ได้อย่างไรนะนั่นแหละครับคือถ้าวันนี้ถามท่านเนาะว่าถ้าในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ถ้ามีรายได้แบบนี้เนี่ยท่านว่า work ไหมงานประจำก็ทำไม่เสียนะแล้วเรา work from home ทำงานที่บ้านกับพอลิน่าเน็ตเวิร์กได้ด้วยครับเนาะ 180,000 บาทต่อเดือนธรรมดานะอาจจะ 70% หรือ 50% ของตรงนี้เนี่ยทำงานประจำด้วยเนี่ยไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับอ่ะทีนี้มาดูครับว่า 24,000 ได้มายังไงเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับตอนนี้เราทำอยู่แค่1รหัสหรือว่า1ธุรกิจเรามาดูนะครับว่า 24,000 เนี่ยนะได้มายังไงนะทีนี้ตามแผนตลาดของบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กนะครับนะ1ชื่อหรือว่า1บัตรประชาชนเนี่ยนะคุณสามารถขยายธุรกิจนะหรือว่าสร้างธุรกิจได้ทั้งหมดเนี่ย4รหัสหรือว่า4ธุรกิจครับนะทีนี้มาดูต่อนะว่า 24,000 นะ 24,000 นะพันบาทเนี่ยนะต่อวันและ 720,000 ต่อเดือนเนี่ยนะได้มาอย่างไรครับแน่นอนครับเมื่อสักครู่นี้เราสมัคร1รหัสใช่ไหมนะวันนี้เราจะสมัครเนี่ยนะก็คือให้เต็ม4รหัสเลยก็คือ 6,000 คะแนนเลย 6,000 คะแนนเนี่ยหรือว่า 6,000 PV มาอย่างไรลองมาดูต่อนะครับ นะมาดูนะครับ01เมื่อสักครู่นี้01ใช่ไหม ทีนี้เราเปิดธุรกิจที่2เปิดธุรกิจที่3เปิดธุรกิจที่4ให้ครบเลย4ธุรกิจนะทีนี้4ธุรกิจเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะจะเป็นชื่อเราทั้งหมดเลย4ธุรกิจนะถ้าเราสมัครนะโดยเปิดธุรกิจนะพอลิน่าเคดีครับนะผมสมมุติว่านะเปิดแบบนี้หมดเลยนะท่านอาจจะจำเป็นซื้อโสมแดงหรืออะไรก็แล้วแต่คำนวณแบบนี้มันง่ายกว่าเนาะตัวเลขมันได้ลงตัวนะทีนี้สมมติว่า4รหัสเนี่ยนะท่านทำเหมือนกันหมดเลยนะก็คือรหัสละ 2,033 บาทคูณ4เท่ากับ 8,132 บาทนะทั้งหมดครับเป็นธุรกิจของคุณทั้งหมดเลยนะ1 2 3 4เป็นชื่อคุณทั้งหมดเลยครับคุณจะได้พอลิน่าเคดีไปทั้งหมด8ขวด นะรหัสละ2ขวดอ่ะทีนี้มาดูของแผงการตลาดของ VIP 24,000 ต่อวันได้อย่างไรบ้างอ่ะตามมานะครับนะVIP เนี่ย 24,000 ต่อวัน 720,000 บาทต่อเดือนคุณสามารถนะดูตามไฟล์ PowerPoint ได้เลยนะครับคุณสามารถขยายธุรกิจนะภายใต้ VIP ของคุณเนี่ย9สายงาน นะครับเนาะแล้วคุณลงทุนเนี่ยนะ 8,132 บาท อาจจะเริ่มลงทุนเต็มเลยก็ได้ หรือค่อยๆทยอยลงทุนก็ได้นะครับทีนี้มาดูต่อ โครงสร้าง VIP เป็นแบบนี้ครับท่านครับนะ01 คือรหัสที่ 1 ชื่อท่าน 02 นะผมเอาเมาส์มาคลิกให้ดูเนาะครับนี่นะ 02 ครับก็ชื่อท่าน 03 นะเดี๋ยวเมาส์หายไปไหนนะ <laughs> นะอ้าว03 ก็ชื่อท่านนะ04 นี่ก็ชื่อท่านนะเพราะว่า 01 เนี่ยนะครับก็จะมีสายงาน 3 สาย 2 3 4 ก็คือเป็นรหัสนะ3 สายของ 01 ทั้งหมดก็คือครบเลยท่านสมัครแบบ VIP สมบูรณ์แบบเลยอ้าวทีนี้มาดูต่อครับ ขั้นตอนต่อมาเวลาขยายสายงานนะผมพูดเต็มภาพเลยนะคือ 9 สายงานนะท่านได้นึกภาพออก แต่เวลาบริหารงานจริงๆเนี่ยเราเริ่มขยับทีละ2สายแต่เรื่องบริหารสายงานเนี่ยท่านไปปรึกษา upline ท่านนะครับเนาะว่าการทำงานอย่างไรอะไรยังไง แต่อันนี้ผมพูดโครงสร้างเต็มก่อน ได้รู้ว่าวันละ 24,000 2 ต่อเดือนเนี่ยได้มาอย่างไรอ่ะทีนี้มาดูนะครับ 02 นะก็ขยายไป 3 สายท่านดูตามนะครับ 03 ก็ 3 สาย 04 ก็ 3 สายแบบนี้นะค่อยๆดูตามนะครับนะแล้วก็มาดูนะครับว่าแต่ละธุรกิจของเรานะละธุรกิจที่ 2 3 4 ลองมาดูนะครับ ธุรกิจที่ 2 ขยายไปเต็มนะเต็มแม็กเลยเนี่ยเติบโตแบบเต็มที่เลยเนี่ย3สายสายละ 8 ทั้ง 3 สายนะครับ03 ก็ 3 สาย 04 ก็ 3 สายนะเมื่อทุกสายงานเติบโตเหมือนกันหมดนะครับ ธุรกิจที่ 2 ท่านดูนะครับ ธุรกิจที่ 2 ธุรกิจที่ 3 ธุรกิจที่ 4 ครับคำนวณให้ธุรกิจที่ 1 นะครับก็คือได้ทั้งหมด 12 คู่ โดยแบบอัตโนมัติเลยออโต้เลยนะครับนะ01เนี่ยนะรหัสที่ 1 จะได้ 6,000 ก็คือ 12 คู่ 02 ท่านดูวงกลมสีดำนะ 02 ก็มี 3 สายนะ 02 ก็ได้เท่ากับ 01 เหมือนกัน เพราะว่าได้ 8 คะแนนทั้ง 3 สาย 12 คู่ 6,000 เหมือนกัน 03 ก็ได้เหมือนกันครับนะเป็นธุรกิจของเราทั้งหมด 04 ก็เหมือนกันครับทำเหมือนกันก็ได้เหมือนกันครับ เห็นไหมครับว่าที่มาของรายได้นะ6 4 24 เอา 6 นะคูณ 4 รหัสก็เป็น 24,000 ต่อวันนะแล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยนะ24,000เนี่ยคูณ 30 วันนะก็เท่ากับ720,000 บาทต่อเดือน นี่แหละครับคือที่มาของโครงสร้างธุรกิจพอลิน่าแบบ VIP ครับทีนี้แต่เวลาการ เริ่มต้นสร้างสายงานนะอย่างเรียนท่านผู้มีเกียรติไปเมื่อสักครู่นี้แล้วครับว่าตอนเข้ามาปั๊บก็ค่อยเริ่มต้นสร้างทีละสองสายก่อนเนาะทีนี้ในเรื่องของการสร้างสายงานเรื่องที่วางแผนการทำงานเนี่ยให้ติดต่อหรือว่าสอบถาม upline ท่านนะครับนะอย่าวางทีเดียวเยอะนะทำงานไม่ไหวแล้วครับนะทีนี้มาดูต่อนะครับว่า ในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยหลายๆท่านนะมองแน่ๆครับเกี่ยวกับในเรื่องของมันเป็นวงกลมๆเนี่ยต่อกันไปต่อกันไปเนี่ย <laughs> ไอคนที่อยู่ข้างบนเนี่ยได้เปรียบแน่ๆนะ มีสิทธิ์คิดครับผมก็คิดนะครับแล้วก็ธุรกิจนี้เป็นมรดกได้ไหมหยุดทำแล้วมีได้ไหมเดี๋ยวท่านลองมาดูครับนะสิ่งนี้เนี่ยที่ผมตัดสินใจทำธุรกิจเพราะ2อย่างนี้เลยนะในเรื่องของมรดกด้วยนะในเรื่องของสุขภาพด้วยนะแล้วก็เรื่องของความยุติธรรมด้วยอย่างนะทีนี้มาดูต่อเนาะว่าโครงสร้างธุรกิจเนี่ยมรดกเนี่ยเป็นได้อย่างไรแล้วก็ยุติธรรมแซงกันได้อย่างไรตามมาดูนะครับท่านดูนะครับ A มาชวนกอไก่กอไก่มาชวนขอไข่แล้วก็ไก่มาชวนเราแบบนี้ เราฟังแผนการตลาดปั๊บเนาะทุกๆคนเนี่ยนะมีความคิดมีความขยันมีความมุ่งมั่นนะมีความอะไรละอดทนเนี่ยไม่เท่ากันนะคิดใหญ่คิดเล็กไม่เท่ากันแต่วันนี้ท่านลองดูโครงสร้างแผนการตลาดนะครับ A มาชวนกอไก่นะท่านดูนะ A มาชวนกอไก่นะแล้วก็กอไก่มาชวนขอไข่และกอไก่มาชวนเราเราเห็นธุรกิจปั๊บโอ้โหเราเห็นแล้วเราสินค้าก็ work บริษัทมั่นคงแผนตลาดทำง่ายมาซ้ายมาขวาก็ได้เงินแล้วอย่างเงี้ยนะและสินค้าก็ทำง่ายแล้วก็มีระบบทำงาน work from home ทำงานได้อะไรต่างๆเหล่านี้เราทำสมมุติว่าเราเริ่มต้นที่3ธุรกิจนะ01 02 03ครับลองดูตามต่อนะครับ3ธุรกิจเนี่ยเป็นชื่อเราทั้งหมดเลยท่านลองดูนะครับก็คือเราไปสร้างธุรกิจเนี่ยนะสมมุติว่า4สายงานนะ02มี2สาย03มี2สายท่านดูรายได้นะว่าถ้า02นะ03เนี่ยมาสายละ8นะฝั่งละ2สายเนี่ยนะครับนะ02 03เนี่ยนะท่านดูตามไฟล์นะครับนะ02 03จะได้8คู่นะก็ได้ 4,000 ต่อรหัส01ได้แน่ๆ 4,000 ถ้ากับวันนี้เนี่ยนะคุณจะมีรายได้เนี่ยนะวันละ 12,000 ถ้ามาแบบนี้ทุกวัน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 เนี่ยนะคุณจะมีได้ 360,000 บาทต่อ1เดือนเห็นไหมครับอันนี้คือโครงสร้างธุรกิจของเรานะไม่เกี่ยวกับในกไม่เกี่ยวกับใน A ไม่เกี่ยวกับในขอครับอันนี้คือของเรา ทีนี้ท่านดูต่อนะครับว่าในกชวนขอไข่มาท่านดูนะครับถ้าตามแผนการตลาดเนี่ยนะในกจะมีคอมมิชชั่นนะหรือว่าโบนัสเนี่ยบริหารเครือข่ายเนี่ยได้เพียงแค่คู่เดียวคือ500 บาท ท่านลองดูต่อนะใน A ครับมีในกสายเดียว <coughs> ในโทษนะครับใน A ไม่มีรายได้ไม่เกิดรายได้นะครับเนาะทีนี้คือธุรกิจเนี้ยนะก็ไม่ได้ว่าไม่ให้โอกาส A หรือว่าไม่ให้โอกาสกแต่เพียงแต่ว่าให้ A กับกเนี่ยต้องต่ออายุสมาชิกไว้เขาก็มีสายงาน1สายงานแล้วถูกไหมครับถ้าก็ทำเพิ่มอีกสายหนึ่งเขาก็มีรายได้นะมีโอกาสมีได้วันละ 4,000 ถ้าออกใช่ไหมครับแต่โครงสร้างนี้ทำมาเพื่อนะให้ผู้นำท่านเกียรตินะครับแล้วก็สมาชิกใหม่ๆให้เห็นว่าธุรกิจนี้มีความยุติธรรมใครทำมากนะได้มาก ใครทำน้อยนะก็ได้น้อยใครไม่ทำก็ไม่ได้แต่ธุรกิจนี้ก็ให้โอกาส upline คนที่ชวนมาถ้าต่ออายุสมาชิกไว้สายงานก็ยังคงเดิมนะครับเนาะแล้วก็ทำเพิ่มอีกสายหนึ่งเท่านั้นเองอาจจะปีนี้ไม่ว่างปีหน้าไม่ว่างปีต่อไปว่างก็มาทำนะครับนะฝากด้วยนะครับสำหรับผู้นำที่มีสายงานที่เติบโตแล้วนะสายเดียวนะ ทีนี้ในเรื่องของมรดกท่านดูภาพตรงนี้นะครับนะ ในเรื่องของมรดกเนี่ยสังเกตไหมครับผมเอากากบาทเนี่ยกาที่01ในชื่อเรานะทีนี้สายงานของเราที่เติบโตอยู่ใต้สายงานของเราเนี่ยนะเมื่อเราหยุดทำหรือว่าเราเสียชีวิตนะเมื่อธุรกิจโตปั๊บข้างล่างเนี่ยเขาเติบโตทีมงาน downline เราองค์กรเราเติบโต เขามีรายได้ถามว่าถ้าเราหยุดทำหรือเราเสียชีวิตเขาจะหยุดและตายตามเราไหม <laughs> ไม่ตายแน่นอนถูกไม่ถูกนะเขาก็อยากเติบโตอยากมีได้มากขึ้นมากขึ้นเขาก็ work นะทีมงานก็เติบโตนะแบบนี้ที่บอกว่าวันนี้นะขอให้เราเรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับธุรกิจจะโตไม่โตขึ้นอยู่กับสินค้าใช้ดีและไม่หรือว่าไม่ดีนะใช้ดีบอกต่อมีการซื้อซ้ำนะระบบก็หมุนเวียนเหมือนเราแปรงฟันทุกวันซื้อยาสีฟันทุกวัน โสมแดงใช้ดีนะเกษตรกรก็ใช้ทุกวันนะเกษตรกรเอาไปใช้เป็นสมาชิกแล้วก็มาทำเป็นธุรกิจแบบนี้ก็เยอะเลยครับหลายๆท่านนะสุขภาพไม่ดีเอาพอลิน่าเคดีโสมโกไปทานนะแล้วสุขภาพดีก็หันมาทำเป็นธุรกิจก็เยอะแยะมากมายนี่แหละครับถึงบอกว่าอาจจะเริ่มต้นนะด้วยการใช้สินค้าก่อนนะแล้วก็ค่อยพัฒนามาเป็นธุรกิจนะจากความมั่นใจในสินค้านะจากความมั่นใจในธุรกิจนะก็สามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้หลายๆคนก็ถักทอธุรกิจพอลิน่าเน็ตเวิร์กคู่กับงานประจำนะแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อรายได้นะมากกว่านะหรือคิดว่าธุรกิจโตแล้วก็สามารถที่จะหยุดเลิกหรือว่าลาออกจากงานประจำก็มาทำพอลิน่าเป็นอาชีพทีมธุรกิจเราก็เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็ยังไงท่านก็ไปต่อยอดเพิ่มเติมกันนะครับ ทีนี้ในเรื่องของธุรกิจนะเป็นของเราเองอย่างไรนะช่วยคนอื่นให้รวยนะก่อนเนี่ยนะแล้วธุรกิจอิสระยังไงท่านดูภาพนี้นะครับเนี่ยตัวเราเนี่ยตอนนี้สมมุติว่าถ้าท่านที่กำลังฟังอยู่เนี่ยนะ ยังไม่ได้สมัครอะไรเลยอยู่บ้านเฉยๆนะแล้วก็มี upline ญาติเพื่อนพี่น้องคนไม่รู้จักหรือว่ารู้จักทางออนไลน์มาชวนหรือว่าแชร์โพสต์แชร์ลิงก์ไปให้ดูณขณะนี้นะเขามาชวนเรานะถือว่าเขาเป็นผู้แนะนำหรือว่า upline เนาะลองดูนะครับทีนี้เมื่อเราเห็นโอกาสปั๊บเราไปช่วยกอช่วยขอนะญาติเราเพื่อนเราหรือว่าเพื่อนในสังคมออนไลน์ก็ตามนะเขาอยากมีรายได้อยากมีสุขภาพที่ดีอยากมีการเกษตรที่เพิ่มขึ้นนะท่านลองดูนะครับว่า ถ้าตามโครงสร้างนะท่านดูให้ดีนะครับเนาะแป๊บหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเมาส์มันค้างไป เมาค้างครับอ่ะทีนี้เมื่อเราไปช่วยกอนะ ช่วยขอครับทีนี้เนี่ยแน่นอนครับนะเมื่อกอกับขอเนี่ยเติบโตครับนะหรือว่ามีรายได้มันก็ส่งผลให้ ธุรกิจเราเกิดรายได้ด้วยใช่ไหมครับเนี่ยแบบนี้นะเมื่อกอกับขอปั๊บมาสายละ8ทั้ง2สายเนี่ยถ้าลองดูภาพธุรกิจนะเป็นธุรกิจที่ช่วยให้คนอื่นมีรายได้ก่อนนะเมื่อกอกับขอมีเกิดรายได้ก่อนปั๊บเราจึงเกิดรายได้ถึงบอกว่าธุรกิจนี้นะช่วยคนอื่นให้สำเร็จก่อนนะให้มีรายได้ก่อนเราจึงเกิดรายได้นะถ้าลองทำตามแบบนี้นะยังไงเติบโตแน่นอนนะครับและเป็นธุรกิจอิสระนะเราจะทำเวลาไหนก็ได้นะสะดวกเวลาไหนก็ทำเวลานั้นครับเนาะเพราะว่างานประจำก็ทำเลี้ยงลูกก็ทำได้นะหรือว่าเป็นแม่บ้านนะดูแลพ่อแม่นะหรือว่า ดูแลลูกยังเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เพราะเรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะก็สามารถขยายธุรกิจเป็นงานอิสระครับเลือกเวลาทำงานได้นะครับทีนี้ นะกก็ขอก็ได้เหมือนกับเรานะเขาได้ก่อนเราด้วยตามโครงสร้างเห็นภาพไหมครับนะ ทีนี้มาดูต่อนะครับว่าวันนี้นะท่านฟังทั้งหมดนะครับผมแทบไม่ต้องถามแต่ทำไฟล์มาสรุปให้ท่านตัดสินใจนะ ให้เห็นว่า หนึ่งธุรกิจนะรายได้นะ 6,000 นะบาทต่อวัน 180,000 บาทต่อเดือนลงทุน 2,000 นะ33 บาทกับธุรกิจนะที่โครงสร้างแบบ VIP นะลงทุน 8,132 บาทนะมีโอกาสสร้างรายได้วันละ 24,000 เดือนละ 720,000 ถามไปตรงนี้เนี่ยนะ <laughs> ท่านเลือก VIP อยู่แล้วถูกไม่ถูกครับเนาะทีนี้ยังไงก็ท่านจะตัดสินใจแบบไหนอย่างไรก็ยินดีนะการตัดสินใจของท่านนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆในวันนี้เนาะ วันนี้ถ้าไม่ตัดสินใจเนี่ยจะเสียอะไรบ้างวันนี้ก่อนเนาะผมยกตัวอย่างก่อนแล้วกัน คนที่ทำธุรกิจพลีน่าเยอะแยะมากมายทั่วประเทศไทยครับวันนี้เรามีเพื่อนมีญาติมีพี่มีน้องนะที่เขาทำเกษตรที่อยากมีรายได้เสริมอยากดูแลสุขภาพนะก็อาจจะไปรู้จักนะเพื่อคนอื่นที่เขาทำธุรกิจพอลีน่านะขายโสมแดงขายพอลีน่าเคดีอะไรก็ตามนะเขามีโอกาสไปซื้อได้อยู่ใช่ไหมครับวันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดสินใจทำคนอื่นไปชวนนะญาติเพื่อนเราพี่น้องเราทีละคนสองคนเขาเห็นโอกาสปั๊บเขาทำนะคนที่มีรายได้เดือนละ180,000นะวันละ 6,000 ก็ต้องเป็นคนอื่นถูกไหมนะแต่วันนี้เนี่ยเราเห็นปั๊บเราตัดสินใจทำปั๊บรายได้ตรงนี้เนี่ยญาติพี่น้องเราที่เรารู้จักนี่นะเราก็รีบชวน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 นะรายได้นะทั้งหมดเนี่ยก็เข้าสู่ระบบครอบครัวพี่น้องญาติเพื่อน น้องของเราดีไหมครับแบบนี้ลองตัดสินใจดูนะครับถ้าไม่ตัดสินใจเสียโอกาสแน่ๆนะวันนี้ ผมมีทางเลือกเนาะหรือว่าเป็น ข้อเสนอนะ3โอกาสนะครับให้กับเพื่อนๆนะที่กำลังมองอยู่กำลังฟังอยู่ท่านผู้มีเกียรติกำลังฟังอยู่นะครับนะ1ใช้สินค้าราคาทุนก่อนนะก็ได้ครับยินดีต้อนรับนะสมัครก่อนแล้วก็หรือว่าต้องการเป็นอาชีพเสริมควบคู่กับงานประจำไปก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็3ก็ตัดสินใจเลยเอางานประจำก็ทำนะทำธุรกิจก็เอาเลยนะเพราะว่าทุกวันนี้ท่านสังเกตไหมครับคนที่รวยๆเนี่ยเขาไม่ได้ทำธุรกิจเดียวเราก็ทำหลายธุรกิจนะรายได้หลายทางนะเหมือนน้ำหลายสายนะมันก็เต็มเขื่อนเร็วเนาะยังไงก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับรายละเอียดต่างๆสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้กับ upline ท่านนะหรือว่าญาติพี่น้องท่านที่โพสต์ที่แชร์ออกไปวันนี้เนาะฟังแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ลองเนี่ยมันก็ไม่รู้นะว่าจะทำได้ไม่ได้ถูกไหมครับถ้าเราขอให้ลองก่อนเนี่ยนะถ้าลองทำมันมีโอกาสสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับผมทำธุรกิจมา10 กว่า กับพอลิน่าเน็ตเวิร์กครับก็ลองแบบนี้ครับอยากมีมรดกให้ลูกอยากได้ท่องเที่ยวอยากอะไรเงี้ยเราก็ทำได้แล้วนะครับนะเอาทีนี้ผมถือว่ามันเป็นเครื่องมือแล้วกันเนาะในธุรกิจนะเครือข่ายในยุคปัจจุบันนะเป็นคานผ่อนแรงทำให้เราทำงานได้คล่องง่ายขึ้นเนาะแล้วก็ในยุคปัจจุบันนี้นะเกี่ยวกับ ไม้เครื่องมือด้านเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือก็ช่วยเราได้เยอะมากเลยทีเดียวนะยังไงลองเปิดใจดูนะครับ แล้วก็เราก็มีระบบออนไลน์ช่วยเนาะโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเรามีระบบนะ training นะสอนทีมงานสอนองค์กรเรานะสร้างช่อง YouTube สร้างเพจอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับนะแล้วก็ในส่วนของการไลฟ์สดเราก็ช่วยสนับสนุนองค์กรทีมงานของเรานะครับอย่างต่อเนื่องอันนี้องค์กรทีมงานของเราเนาะมีคอร์สมีหลักสูตรต่างๆครับเข้ามานะครับเรียนรู้ด้วยกันนะเราพร้อมนะที่จะ ขับเคลื่อนองค์กรนะของเราเนี่ยให้ไปสู่เป้าหมาย